อ่ะมาครับคุณดูนะครับอันนี้คือกิจกรรมของเราคือภารกิจของเรานะครับคือเงินพวกเนี้ยผมใช้จริงคนดูเคยเห็น challenge ของต่างประเทศป่ะที่แบบว่าเนี่ยเขาเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ปึ๊บแล้วอยู่ที่แบงค์ไหนก็คือแบงค์นั้น อ่าแต่ว่าผมจะ คือผมจะให้โอกาสคนละแค่สามครั้งเท่านั้น
โอ้โหครั้งเดียวก็เหลือแหละ
อ่ะมึงพูดเองนะ
เนี่ยผมขอสาม
อ่าไอ้ไอ้ไอ้อ่าขอสามนะครับคนแรกจะใครใครเล่นก่อนคนแรกอ่ะอ่ะไอโบเริ่มก่อนให้โอกาสได้แค่สามครั้ง
ผมเอาแบงค์นี่เลย
อ่ะสามครั้งอ่ะอ่ะครั้งแรกไปหนึ่งอ่ะไปไปเลย
น้ำหนักดีน้ำหนักดีเป๊ะ เบิ้ม
ไม่ได้ เออพลาดอ่ะ
สองอีกสอง
ครั้งที่สอง
เราวันนี้เรามาแล้ว
อ่ะยี่สิบ เอาครั้งที่สาม
ตั้งแรงกันนะนิดนึง
อ่ะเรียบร้อยจบแล้ว
อ้าว
ไอ้โบ
มันมันหกเอาใหม่ขอใหม่มันต้องมันมันหก
ไม่ไม่ได้ไปกู
มันเอ้า
เอาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เอาขอนะเมื่อกี้มึงทับสองงั้นผมก็ได้ได้สองนี่
ไม่ไม่
ขอใหม่
อ่ะ
ขอใหม่
ไอ้เหี้ยไอ้ก็ขี้โกงอ่ะ
มันต้องห้ามล้ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ห้ามล้มขอใหม่
ครั้งสุดท้ายนะ
อ่า
อ่ะห้าสิบบาทอ่ะมึงได้เป็นเท่ามึงได้เป็นเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เมื่อกี้ค่าน้ำร้อยหนึ่งตัดไปโอเค เมื่อกี้มันยืมผมร้อยหนึ่งซื้อน้ำโอเคหลุดกัน หลุดกันอ่ะคนที่สองใครจะเล่น ใคร
ผมก่อนดีกว่าวะ
อ่าเป็นเดอะคูดนะครับผม
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม คนดูเห็นอะไรไหม ใช่ครับ ผมมีเพชรแค่ศูนย์เพชร แต่ว่าวันนี้ผมมีเว็บปั๊มเพชรมาแนะนำ นั่นก็คือเว็บ Easy Ad Shop ในเว็บก็จะมีสุ่มบัตร True Money สุ่ม ไอ ดี โคตรแร ไอ ดี ปักธง ไอ ดี หมวก F ไอ ดี แล็กนล็อกของแรนะครับผม แล้วก็สุ่มเพชร Free Fire นะครับผม แน่นอนครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มเพชร Free Fire ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้เลย หรือจะสมัครเข้าสู่ระบบกับทางเว็บเลยก็ได้ครับ วิธีเติมเงินเข้าเว็บก็จะมีทั้ง True Wallet แล้วก็ธนาคารนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเติมผ่าน True Wallet นะครับผม ง่ายๆครับผมใส่เบอร์ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดยืนยันการโอนเลยครับ พอโอนเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์เราแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราโอนไปนะครับผม นี่ก็ผมเรียบร้อย มาครับผมได้เวลาสุ่มเพชรของเราแล้ว การสุ่มแต่ละครั้งจะใช้ สิบห้า เครดิตนะครับผม มาครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จัดไปเลยครับผมกล่องแรก ฟึบหกสิบแปดเพชร โอ้โห ไม่ได้รางวัล ไม่เป็นไรครับผม วันนี้ผมเติมมาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผม ไปต่อ เฮ้ย โอ้โห คนดู หนึ่งพันแปดร้อย เพชร เฮ้ย มันออกง่ายจังวะ หรือว่าเว็บมันจะบั๊กวะคนดู ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมรีบไปสุ่มมันนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่พอว่ะคนดู เราไปต่อกันเลยดีกว่า ปึ๊บ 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 หกสิบแปด เพชร โอ้โห แม่งมาลายเดิมเลย ไม่เป็นไรครับผม ไปต่อครับ โอ้ ยี่สิบห้า เครดิตว่ะ ก็ยังถือว่าดีนะครับผม ไปต่อ โอ้โห ไม่ได้รางวัล แม่งหลอกให้เราดีใจหรือเปล่าวะ ไปต่อ เฮ้ย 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 โอ้โห สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรว่ะคนดู เฮ้ย แม่งบั๊กป่ะวะเนี่ย ออกโคตรง่าย โอ้โห บางทีเว็บอาจจะบั๊กก็ได้นะครับคนดู คนดูก็อย่าลืมรีบไปสุ่มกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม พอสุ่มเสร็จเราก็เลื่อนลงมานะครับผม มันก็จะมีรางวัลที่เราได้นะครับผม ประวัติการสุ่ม แล้วก็ก๊อปรหัสบัตรไปใส่ในเว็บเติมเกมเลยนะครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เพชร ใส่เข้าไปเลยครับผม นี่ครับผม สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชร เรียบร้อยนะครับ เพชรก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชร ฝากไว้ด้วยนะครับผม Easy Ad Shop โอเค ไปดูคลิปกันต่อ
มีโอกาสสามรอบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนต้อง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 ขีดเส้นสักหน่อยนะแบบต้องเริ่มจากจุดไหนต้องขีดเส้นมีโอกาสแค่สามครั้งเท่านั้นอ่ะ
รอบเดียว ครั้งเดียวก็เหลือแรกแล้วครับผม
อ่ะ
เอาได้เปล่า
สามสองหนึ่งไปครั้งที่หนึ่งของของเดอะพุท
เหลือแรงไม่ได้
ยี่สิบได้ยี่สิบบาทอ่ะครั้งที่หนึ่งของเดอะพุทได้ยี่สิบอ่ะ
ยังไงก็ได้
ครั้งที่สองของเดอะพุทถ้าพร้อมแล้วไป
เฮ้ย
เสียพันครับมี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าแกะตรงนี้อ่ะครั้งที่สามของมึง
เดี๋ยวรอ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 สามเกมรอสามจบเฮ้ยรอ
โอ้ยสองพัน
สามรอบจบ
นี่ก็สองพัน
อย่าเลยเส้นนะ
เบ้มโอ๊ย ไม่เอาใหม่เอา
แสดงว่าครั้งที่สองมึงก็เลยเส้นเหมือนกันคือเริ่มต้นละ
ไม่ไม่ไม่
เลยไปไปไปดูครั้งที่สองในรีเพย์ก็ก่อน
ไม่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 
ครั้งที่สองของเดอะโค้ชถ้าพร้อมแล้วไป อ่ะ
ไม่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 
อ่ะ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 ไม่ก็ไม่อ่ะ
มา
อ่ะ
อันเนี้ยสองพันเนี่ยสองพัน เบิ้ม เนี่ย
ยี่สิบไป
ยี่สิบบาท
กูว่าครั้งที่สองไอ้อันนี้มันต้องเลยเส้นแน่เลย
ไม่เลยไม่เลย replay ได้เลยไม่เลยแน่นอน
ไม่เลยแน่มึงครบแล้วครบสามครั้งแล้วสามครั้งครบแล้ว
ยัง ยังพี่
ครบแล้วก็ยี่สิบก็ยี่สิบกับพันก็ยี่สิบไง
ครบแล้ว ไอ้นี่มันจะเล่นสิบรอบเลยเหรอ
อ่ะคนที่สามใคร
ท่านดอยโชว์ของ
ใครจะโชว์
ท่านดอย
ผมเองผมเอง นี่แล้วอ๋อของพวก
เติมเติมเติม
เติมของเติมของอะดิ
เติมก่อนเติมก่อน
เดี๋ยวมึงยังไม่เคี้ยวกลืนเลยสัตว์มึงหัวเราะแล้วอ่ะ
อาการมันไว
อาการไวครั้งแรกของนั่นน่าจะได้เท่าไหร่เอาไหนลองดูไป
ไม่ลบมากไม่รับหาย
ยี่สิบครั้งแรกของนั่นคือยี่สิบบาทนะครับผมนะโคโดไปครั้งที่สองของซีนอน
ได้กดน้ำได้
ถ้าพร้อมแล้วไป
เฮ้ยไม่ได้ล้มล้มไอโบ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เอาไปไม่นับไม่นับ
ไอโบ้ว่าไงไอโบ้ให้โอกาสหรือเปล่า
ให้โอกาส
อันนี้กี่ครั้งแล้ว
นี่ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ให้โอกาสแล้ว
เฮ้ยเอาเอาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังให้โอกาสเลย
เอาเถอะให้โอกาสไหมไอโบ้
ให้
ให้อ่ะนี่ครั้งที่สามอันนี้ครั้งที่สามครั้งที่สามของซีนอนเนื่องจากไอโบ้ไม่ให้โอกาสครั้งที่สองไป
มา
เราไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เลยนะ
ได้แค่ยี่สิบบาทเฮ้ยไอโบ้ให้โอกาสไอไอแบบ
เออ
อ่าโอเคให้ไปอ่ะ
เรารักมาก
อ่า
อ่ะไอก็ให้ครับ
ถ้าได้คำหนึ่งคนละ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
เฮ้ยแล้วมีแรง
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
อ่ะห้าสิบห้าสิบบาทเอามาเอาห้าสิบเป็นเจ็ดสิบบาทซีนอนได้เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะคนดูส่วนไอโบได้เจ็ดได้เจ็ดสิบเหมือนกันเท่ากันคู่นี้เท่ากันต่อไปคือโจ้นะ
อย่างนี้ได้ไหม
ห้ามเกินเดี๋ยวมาดูกันว่าโจ้นะจะได้เท่าไหร่อ่ะครั้งแรกของโจ้นะจะได้เท่าไหร่ลองดู
เอา
เอ้าไอโบโบให้โอกาสเลยไอโบ
ให้
อะไรมีเบรกด้วย
เฮ้ยนะ
สามจุด
เอ่อ
ถือว่าลี
อ่าอ่าลีลีอ่าอ่าลีอ่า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 ครั้งที่ครั้งแรก
เอา
ไม่ถึงศูนย์บาทครั้งแรกของท่านคือศูนย์บาทอ่ะ
มีแรงหรือเปล่าวะฮะ
ครั้งที่สองไปครับ
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
โอ้เนี่ยมันทำไมมัน
วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
ทำไมมันคว่ำวะ
ไปอ่ะ
เนี่ยทำไมมัน
ไปครับ
เนี่ยปีนี้มันจะเสร็จไหมนะ
วันนี้ก็ไม่เสร็จอ่ะ
มันก็เหมือน
ไม่ต่างกันเลย
เฮ้ย
เอ้ยยี่สิบบาท
เพิ่มน้ำหนักอีกทีนึงได้พันหนึ่ง
รอบที่สองโจ้นั้นได้ยี่สิบอ่ะรอบสุดท้าย
เนี่ยมันทำไมมันคว่ำมา
อ่ะรอบที่สามรอบสุดท้าย
โอ้
โอเคยี่สิบบาทไอ้โจ้ได้ยี่สิบบาททั้งหมดแล้วคือยอดรวมของโจ้นะยี่สิบบาทนะครับผมนะคนดูครับอ่ะส่วนคนสุดท้ายต่อไปเป็นอ่าอีวอนลุกโง่ๆหน้าโง่ๆอ่ะยังไงก็ทำไม่ไม่ต้องบอก
โยคะไง
อ่ะแต่แต่แค่ตรงนี้คือปล่อยถูกป่ะ
อ่า
แล้วแบบวุบไปอย่างนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
วุบไม่ได้
ต้องปล่อยตรงนี้
ได้ได้ต้องปล่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ศูนย์ ครั้งแรกศูนย์บาท
ไม่ขอ reset ไม่ได้เมื่อกี้ไม่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ล้มไหมโจ้ไม่ได้
ไม่ไม่มีรถหย่อนอ๋อถ้าล้มถ้าล้มถ้าล้มก็คือได้
ไม่ได้รถจัน
reset ถูกป่ะ
ใช่
น่ะ reset
อันนี้ทำให้ล้มอันนี้ทำให้ล้ม
ไม่ได้ทำไม่
อันนี้อันนี้เขาเรียกโกสตีน
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่เอาไม่ได้ตั้งใจดีๆอ่า
อันนี้โกสตีน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโกสตีนอีกทีนึงก็ มัดเอาเชือกมัดกับเก้าเก้าอี้แล้วก็ชีโต๊ดอะแค่นั้นแหละ
มีมีปีเตอร์อยู่ในไอ ไอถุงรถดีพวกนี้
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไป
เข้าไปไอ้แค่นี้นะพวกนี้แดีหน่อย
เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจสาบานไม่ได้ตั้งใจ
กูว่าอันนี้ตั้งใจให้โดนขอบพี่เต้ย
ไม่ได้ตั้งใจจริงไม่ได้ตั้งใจจริง
ได้กินกับรถดีหน่อยปีเตอร์
น่ะ
เฮ้ยมันปลาดีๆเป็นหรือเปล่าวะ
มันดีๆแล้ว
จะแกล้งเพื่ออะไรวะฮะ เอาไปดีดิ
อ่ะ
มันแม่ก็หวังว่าตรงเนี้ย
อ่ะ
เสร็จต้องอย่างนี้ใช่ปะไม่พี่พี่ได้
ถ้าพร้อมแล้ว อ่าไปครับ โอ้ไม่ได้สักบาทศูนย์บาทตั้งแต่ต้นอ้าวรอบสุดท้าย
บาท
รอบสุดท้าย
นี่นี่มาทางห้าร้อย
ถ้าผมมายี่สิบดิ
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยพลาดครับหมดโอกาสเรียบร้อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เกือบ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  หมดแล้ว
อ่ะมาดูครับสรุปว่าเอ่อไอโบได้ไปเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกับ
ไอโบได้ไปเจ็ดสิบแล้วก็โจได้เท่าไหร่
ยี่สิบ
โจได้ยี่สิบไอบูได้ไปเท่าไหร่สี่สิบบาท
ทำ ทำยี่สิบ
แล้วก็ไอ
ห้าสิบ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 
ไอบูมได้เท่าไหร่ เล็
ศูนย์ศูนย์
ห้า
ไอบูมได้ศูนย์บาท
บาท
ห้าห้าสิบห้าสิบ
ไอบูมได้ศูนย์บาท
ใช่
มึงศูนย์บาทเอ้ยมันต้องมีบททำโทษหน่อยป่าวะมันต้องมีซะหน่อยอ่ะ
ไม่ พูดตามตัวต้องพูดตั้งแต่แรกแล้วผมจะตั้งใจกว่านี้อันนี้ไม่ได้พูดไง
เฮ้ยไอ้คุณเฮ้ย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 อะไรไอ้เหี้ย
อะไร
มันมันหิวตังค์ไงไอ้เนี่ยมันหิวตังค์อ่ะ
ได้แล้ว
อันนี้กูให้แน่กูให้อยู่แล้วอันนี้กูให้อยู่แล้ว
ให้แล้ว
ให้อยู่แล้ว
เย่
ให้อยู่แล้วอันนี้ให้อยู่แล้วไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องคลิปหน้าให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วแต่ว่ามึงช่วยคิดบททำโทษไอ้บูมก่อน มัน
ไม่แต่ตอนก่อนจะเล่นเกมมันไม่มีแบบว่า
คือคือมัน ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
อ่ะงั้นกูให้อีกสามรอบอ่าอ่ารอบนี้ตั้งใจนะ
อ่ะได้ ตั้งใจ
แต่ถ้าได้น้อยกว่าคนอื่นก็คือต้องโดน
อ่ะโดน
ไอ้คุณไปหารอว่าจะเอาอะไรแกล้งดีไอ้คุณหารอเลย
ได้เลยอ่ะจัดให้
ไอ้คุณหารอเลยคุณหารอเลย อ่ะ
อย่างน้อยกูขอได้สักห้าสิบบาทเถอะวะเหี้ย
ไม่มีรีไม่มีรีวันเนี้ย
ไม่มีรีไม่มีรีนะแค่สามรอบไม่มีรีจะตกจะคว่ำอะไร
เฮ้ยห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ดูกรรมการดูกรรมการมัน
ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
มัน
ไม่
ก้ำกึ่ง
ต้องไม่ไม่
กำกึ่ง
มันก้ำกึ่ง
ไม่ มันไม่
ไม่งั้นไม่เล่นไม่งั้นไม่เล่น
คือ อ้าวมันต้องทับอย่างนี้มันต้องทับอย่างนี้
ไม่มันต้องมันต้องทำใบเดียว
เออมันต้องทับไปเดียว
มันมาเอาเอาอย่างงี้อ่ะถ้าสอง
สองใบไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันต้องเอาใหม่
มันสองใบไม่ได้ครับ
เออไม่โอกาส
สองใบก็เจ็ดสิบ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มันก้ำกึ่งไม่ได้มันต้องแบบใบใบใดใบหนึ่งอ่ะไป
มันต้องกึ่งมันต้องใบเดียวเลย เออใบใดใบหนึ่ง
ไม่หัวการค้าเลยหัวไม่ใบเลยว่ะเฮ้ย
ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำสอง
ก้ำกึ่ง
พี่ไม่เล่นแม่งแล้ว
อันนี้โอกาสโอกาสครั้งที่สองครั้งที่สอง ครั้งที่สองไป ศูนย์บาทศูนย์บาทยังศูนย์บาทอยู่ตอนนี้ยังศูนย์บาทอยู่
รถแม่งหมดแรงว่ะ
ยังศูนย์บาทอยู่ อ้าวยังศูนย์บาทอยู่เหมือนเดิม
ยี่สิบยี่สิบมันทับมันทับ
อ่ะยี่สิบยี่สิบ
อ่ะยี่สิบอ่ะแต่แต่เอาหมดแล้วครบแล้วสามรอบแล้วนี่
มันทับมันทับ อ้าว
สามรอบแล้ว
ไม่ขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะอ่ะให้โอกาสอ่ะให้โอกาสเขาอีกรอบ
ให้ให้เราหนึ่งให้เราหนึ่ง
ไม่ไอ้ที่มันทับมันต้องรีถูกป่ะเออเราแปลว่ายังไม่ได้รี
อ่า อ่ะให้โอกาสอ่ะให้โอกาสให้โอกาสอ่ะรอบสุดท้ายนะ
เราใช้แบงค์พันน่ะเอาไปตบหน้าคนอื่นเด้อ
อ่ะจบแล้วจบแล้วบอกแล้ว
มันล้มมันล้มมันล้มไม่เอาไม่เอามันล้ม
รอบนี้ไม่ว่าจะคว่ำจะก้ำกึ่งก็คือสูงหมดเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาดิ
นอกจากทับใบไม่เกี่ยว
เนี่ยโลกไม่มีความยุติธรรมว่าแล้วมันจะ อย่างนี้แหละ
อ้าว
มึงเยอะแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่ก็ถ้าผมก็ยังอยู่นี่ก็มาฝั่งนี้ดิ
เอ้ย ไป
ฝั่งนี้กูยังไปไม่รอด
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
ในตรงนี้นี่
จบแล้วจบแล้วไอ้คุดไอ้คุดแบกของไอ้คุดแบกของไอ้คุดแบกของ
ไม่อ่ะเอาฟังนะเนี่ย
ไอ้คุดแบกของ
ประเทศไทยเขาจะถึงแบบไม่ค่อยไม่ยุติธรรมไงประเทศไทยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไอ้คุดไอ้คุดไอ้คุดอ่ะ
เนี่ย Thailand of the Mile อ่ะ
ไอ้คุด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 
ไม่ยุติธรรมอ่ะ
ไอ้คุด อ่ะ
นี่นี่เลย
เอ้ยไหนไหน
เออนี่นะ
หืม หืม
โอ้ยมือสั่นเปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนืมืออือหือ
ห ม หื ม
อือหือท่านขอมาเนี่ยท่านขอมาเนี่ย
โซดโซดเอาโซด
มันมันมันมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
น้ำปลา
มันเป็นฟองมันเป็นฟองน้ำปลา
ไม่ฟองน้ำปลา
ไม่เอามันมันไม่เอามันสกปรกไปครับเราจะ
อ่ะงั้นไปงั้นไปใส่เอง
เออเดี๋ยวเทใหม่เดี๋ยวเทเองอะ
เออเออเออ
อยากกินสไลด์มาแม่งเนี่ยหงุดหงิด
อ้าวคือเดี๋ยวกูว่าปั๊มไม่ท้อง
เอาเอาเป็นอันนี้เอาเป็นนี้อันนี้เป็นนี้
ไม่ได้น้ำปลา
เอาเป็นนี้เออขอนี้ขอนี้ขอนี้
แล้วไม่รู้ก็แล้วแต่คูดโอเคไข่คูดเอาเอง
น้ำปลา
ว้ายมึงมากินเองบ้างไหม
ไอ้ไอ้ไอ้คูดไปจัดไปจัดสเต็กให้เขาหน่อยดิไปไปไปจัด fitting ให้เขาหน่อย
ไม่อะ ดูออยนี่มันหมดหรือยังเนี่ยเห็นอยู่เป็นปีแล้วขวดเนี้ย
มันยังไม่หมดอ่ะขอนิดนึงอ่ะนิดเดียวนิดเดียวไม่
ยังไม่หมด
อ่ะดูดูก่อนมันมันอยู่เป็นปีแล้วจริง
เยอะ
ปีอะไรมัน
ขวดเนี้ย
เนี่ย
ซื้อ
มันหมดสองพัน
สองพันสิบเก้า
สองพันยี่สิบแปดถึงสองพันสามสิบ
สองพันสิบเก้า
โอ้โหสองพันยี่สิบแปดสองพันสามสิบโอ้โหเจริญได้
เออ
น้ำปลาน้ำปลาบ้านไหนมันผลิตนานแท้
งี้กินเลย
เอ้ามันน้ำปลามันได้อยู่นานมันคืออาหารแห้ง
น้ำปลาอยู่นะไอโบเจไอโบจัดเลย
มันคืออาหารแห้ง
เออ
อยู่สิบปี
ไอโบบังคับดิ
คือดูช้อนดีๆดูช้อนดีๆดูช้อนดีๆ
เต็มเต็มช้อนเต็มช้อน
เออเออเออ
พอ
อ่ะเอ้ยเอาอีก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 นิดนึง
พอแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้กรรมการว่ะกรรมการ
เองปะล่ะ
เอออ่ะ
นั่น
อ่ะใครได้กินอ่ะ
อ่ะปรุงปรุงเกลือปรุงเกลือแล้วก็ใส่พริก
จะปรุงไหมสรุปจะปรุงไหม
เอาพริกไหมเอาพริกไหม
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะใส่พริกด้วยใส่พริกด้วยดิ
อ่า
อ่ะกินแล้วนะกินแล้วนะ
อ่ากินเลยเอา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 เลย
ใส่พริกด้วยเอ้า
เราจะเขาจะหนีกันไปไหนอะ
เอาเลย ไม่ได้หนีไม่ได้หนีเอาไม่เชื่อให้กล้องดูเอากูไม่ได้หนีกันนะ
ซุดซุดซุด
อืม สุดเอ้าใคร
เอาเฮ้ยไม่คืนไอ้โบ้ไม่คืนไอ้โบ้ไอ้
อะไรอ่ะ
กินไปแล้วกินไปแล้ว
โบ้ ไอ้โบ้มันไม่คืนเอาใหม่ดิงั้นน่ะ มันไม่คืนอ่ะมันคายทิ้งอ่ะ
หลักฐานไม่มี
ไอ้โบ้กูกูไม่เคยทำร้ายน้องชายกูอยู่แล้วนิดนึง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 
อ้วนจริงนะเมื่อกี้เต็มตีนกูเลย
ไอ้โบ้เอาเต็ม
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้โบ้นิดนึงนิดนึง
ไม่เอาแล้ว
บูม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 
ไม่เอาแล้ว
บูมบูม
เอาจริงมากผมเนี่ยมั้ย
บูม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  กินอะไรอ่ะกินอะไร
ที่น้ำปลาเหม็นหายเลยเนี่ยร้านนี้จะไปหาซื้อนะครับ ไม่โคตรเหม็นอะ
หอมป่ะ อร่อยป่ะอร่อยไหม
แม่งเหมือนน้ำปลาเน่าอ่ะไอ้เหี้ย
อร่อยไหม
เหมือนน้ำปลาเน่าชิบหายเลย แต่จริงๆนะมันเหมือนน้ำปลาเน่าอ่ะ
เอาละครับคนดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็แจกจ่ายรางวัลให้กับคนที่ได้ไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะซ้อมแล้วเดี๋ยวไปที่โจ้ก่อน คุณโจ้นะคุณได้เท่าไหร่เมื่อกี้
สองสามพัน
อืมสามพัน
ยอมยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่ กินเต็มเลยยี่สิบ
คุณโบ้คุณโบ้คุณได้เท่าไหร่นะ
ผมได้ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเฮ้ยคุณคุณมีเล่นเกมผมด้วยนี่
นะ
ใช่ป่ะอ๋อคุณติดผมอยู่ร้อยหนึ่งโอเคได้ไม่ต้องจ่ายไปเมื่อกี้ติดอยู่ที่ไอ้ไอ้นั่นยืมร้อยหนึ่งได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีความยุติธรรม
ก็ไอ้คุณเขตคุณได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
พันเจ็ดสิบบาท
เอาเอาดีๆครับ
เอ้าดีๆก็ห้าร้อยเจ็ดสิบ
คุณได้เจ็ดสิบ ผมจะได้คุณเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาท
มันมันโดนห้าร้อย
ของคุณเจ็ดสิบบาทอ่ะของคุณบูเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทครับโลกไม่ยุติธรรมเท่าไหร่
ฮะ สี่สิบบาท
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรยืมตังค์กูเยอะแล้วเอาไม่ต้องเอา
เขาบอกพันยี่โอ้โหโลกไม่ยุติธรรม
ไอ้ของคุณกูได้เท่าไหร่
พันยี่สิบ
พันกับยี่สิบ
ครับ
เอาไปยี่สิบเพราะว่าโกงไปอ่ะเอาไปยี่สิบ
อะไรไม่ได้โกง
ไม่เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาแบงค์พันนะ
โอเคไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาแว้งพัน
ไม่เป็นไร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  โอเค
คูณได้เยอะที่สุดนะคนดูคือคูณได้อันนี้ผมให้จริงนะผมไม่ได้มีโกหกอะไรผมให้จริงด้วยอ่ะ
เออ
เอาเลยเนี่ยผมให้จริง
เออ
เนี่ยอ้าวผมผมแบบผมแมนพอผมให้จริงไม่รู้ว่าโกงไม่โกงแต่ถ้าโกงกูมาเอากลับ
ให้เลย ไม่ได้โกง
แต่ถ้าโกงคือมาเอากลับ
หาย
ฮะ
ไม่โกง
มึงหายไม่ได้มึงอยู่ที่นี่อยู่แล้วมึงหายไม่ได้
หายได้กลับบ้านนะ
หายไม่ได้
กลับบ้าน
มึงมึงบนโต๊ะนี่มึงกินอะไรไปยังบ้างยัง
กินไอ้ใบนั่นน่ะ
ไอ้กินไปนั่นเหรอเออกูซื้อมาเอาเอาคืนเอาตังค์คืน
แบ่ง
เฮ้ย
เอาเอามายี่สิบยี่สิบบาทไอ้กล่องนั้นไอ้ก็ค่าไอ้ใบไอ้นั่นไอ้ใบนั้นทอดเอามายี่สิบ
อะไร ใบอะไรใบอะไรทอด
ไอ้ไอ้พวกนี้อะ
ใบอะไรทอดใบอะไร
เอามายี่สิบยี่สิบบาทเอามา
ไอ้ไอ้คนดูดูก่อน
ยี่สิบบาทฮะ
ไอ้คนดูดู
แต่คุณดูก็
เอาอันนี้เป็นเอาอันนี้สมบูรณ์
ไม่ได้ไอ้บูไอ้บูไม่ต้องพูดว่าไปอะไรไอ้คุณดูก็พิจารณาเอง
เอาอันนี้สมบูรณ์ที่สุด
อืม ถ้า
ใบไม้
นี่ถ้าสมบูรณ์สุดก็นี่เลยนี่ นี่
มาเป็นกีบเลย
มาเลย
ใบไม้
เงี้ย
อ่าไม่ใช่ไหนมึงปิดปิดคลิปแบบภาษามึงดิปิดดิ
I'm saying to make a son of a
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ครับ
I'm saying to gang we gotta go.
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้คูดให้คูดพูดและไอ้บูมแปลอ่ะไอ้ไอ้ไอ้คนนี้คุยกันรู้เรื่องอ่ะอ่ะไปอ่ะ
I'm saying to get so back to the guy.
ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อย่าลืมกด dislike ด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะ dislike เหี้ยอะไรไม่ได้พูดอย่างนั้นเมื่อกี้
กด กดติดตามครับกดติดตามครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ ในคลิปต่อไปครับ
อืม
แล้วก็อันนี้คือนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งชูขึ้นมาครับ อันนี้คือนิ้วโป้ง
เอาละครับผมคนดูครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอจากลาไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้เดี๋ยวครูไก่บูมมันปิดคลิปแล้วคนดูเข้าใจหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปิดเองแล้วกันนะครับผมนะคนดูครับเดี๋ยวตอนนี้น้องมันก็ซ้อมแล้วนะครับผมนะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันและสิ่งที่คนดูขอเข้ามานะครับว่าพี่ไปบุกบ้านแควีวอตหน่อยผมมาทำตามสัญญาแล้วนะครับผมนะคนดูครับยังไงก็คนดูอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะคนดูครับคลิปนี้ เออสนุกแล้วกันแล้วก็เจ็บตัวด้วยเสียตังค์ด้วยเสียเยอะด้วยนะครับไม่น่า คนดูขอมาบอกว่าคิดแล้วคิดอีกนะว่าจะมาหรือเปล่าเพราะว่าพอมาทีไรนี่น่าจะเสียตังค์เยอะทุกทีเลยนะครับแต่ว่าเอาครับเพื่อความสุขคนดูผมก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าคนดูสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย